Hello my friend สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทึ้งคนไทยคนลาวคนอีสานบานเฮาเมื่อนี่ขอยสิ้าสุ้มือเจา้ามากินหารอาหารไทยลาวที่ทั้งแสบทั้งนัวในสิบนี้้านนี่เขาดังมาแต่โดนแล้วแต่ตอนนี้เขาใหญ่มามองใหมแล้วใหญ่บ่ไดไกลแต่ว่ามันใหญ่กว่าเกาอีหลีสุ้มือเจ้าเบ่งที่ละกับเขาเขาเป็แต่แสบอีหลีเขาลาดแกงเขาเริ่มตอนแคเจ็ตจอลล่านั้นแลวเขาก็มีโซนใหม่ เฮ็ดขนมหวานในซุ้มะเจ้ากินที่เห็นอยู่พี่เขากำลังโซ่เฮ็ดปากมอแล้วก็ยังมีขนมครกอีกโอ้ยคอยหิวแล้วเปิดเมนูเบิ่งว่ามีอย่างกินแน่ปาดมันคือมีแต่แนวเป็นตะแซบเป็นตะนัวเถอะน้อคอยสิบอกไว้เลยเด้อถทยอยากกินอาหารอีสานต้องมาหานี่เลยนัวเล่าไทยปลาแดกเล่าก็เฮ็ดเองน้ำปลาเล่าก็เฮ็ดเองสะพ่อตับหมูหุงล่อทั้งแซบทั้งนัวคอนเฟิร์ อ้ยฟังเสียงโคกแล้วคือถอดวงโปลงร่างบานเฮามันมวนก็ฟังเพลงโอเปร่าแต่กะบ่มีอีย่างสู่กับเมียงปลาเผาเจ้านี้ได้เพราะเขาเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในซิดนีย์เบิร์ี่ล่ะปลาโตใหญ่ๆพักสดๆกินน้ำกันจังแมนมันเข้ากันเข้ากันหิวหลายข่อยก็เลยสั่งลาบเป็ดกับตับหุ้งเพิ่มแกล้มกับแหนมกระดูกหมูลแล้วก็สั่งหอยทอดเพิ่มนัวลาไทยเจ้านี้แล้วแสบอีริย่าเลื่อมมาอุ่นหนุนกันเด้อ